สวัสดีนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำมีหนึ่งเดียวในโลก จัดขึ้นจังหวัดเพชรบูรณ์ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่ ท่านทางพุทธศาสนานะครับ งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ จัดขึ้นแหลม สิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยา ปี หกสาม งานอุ้มพระดำน้ำมีตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยา ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยา ก็ตามผมไปชมเลยนะ เลยครับว่า ประเพณีอุ้มพระดำน้ำจะเป็นยังไงบ้างครับ ตามผมไปชมครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลมนะครับ ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมา ดูประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก จัดขึ้น วันที่ สิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นการอุ้มพระพระพุทธธรรมราชา ที่ประดิษฐานอยู่วัดไตรภูมิ ตอนนี้ก็คือการอัญเชิญ องค์พระพุทธธรรมราชา ณ วัดไตรภูมิไปทางเรือนะครับ ไปที่วัดโภชนะมาร จุดที่เจอ พระพุทธรูปพระพุทธธรรมราชาครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เลย รอ จัดขบวนรอนะครับ การอัญเชิญพระพุทธธรรมราชาลง ไป ลงอัญเชิญไปที่วัดโภชนะมารนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูบรรยากาศรอบๆการ การรอช ชมนะครับ มื้อนี้ผมเสร็จภารกิจที่ค่ายเพชรบูรณ์แล้ว ผมก็จะพามาพี่น้องมาดูงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นงานประเพณีหนึ่งเดียวของโลกนะครับ นี่คือการแห่ องค์พระพุทธธรรมราชาไปที่ วัดโภชนะมารนะครับ นี่ กำลังอัญเชิญพระพุทธธรรมราชาที่ประดิษฐานอยู่ณวัดไตรภูมินะครับ ลงสู่เรือ พระรำพิธีนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็น ผู้ที่อุ้มพระดำน้ำครบทั้งสี่ทิศ เป็นประเพณีสืบทอดกันมาเป็นอายุราวสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ปีแรกที่ ท่านพระพุทธพระองค์พระพุทธธรรมราชา ได้หายออกจากวัดไปแล้วไปโผล่ที่หน้าวัดโพชนะมารนะครับ ซึ่งเป็นจุดพบ องค์พระพุทธธรรมราชาครั้งแรกนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้อัญเชิญ องค์พระพุทธธรรมราชาลง ลงมา พระฐานะบนเรือนะครับ เตรียมที่จะแห่องค์พระพุทธธรรมวัด องค์พระพุทธธรรมราชาไปที่ หน้าวัดโพชนะมาร แม่น้ำป่าสักนะครับ ที่ผมเราเห็นกันอยู่ตรงหน้านั่นคือองค์พระพุทธธรรมราชา องค์จริงนะครับที่อยู่ในมือผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ คือพ่อเมืองชาวเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือประเพณีอีก หนึ่งอย่างที่สำคัญของชาวเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ ผมก็อยู่ที่หน้าวัดไตรภูมินะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ได้อุ้มองค์พระพุทธธรรมราชา ลงสู่เรือที่ จะแห่ไปที่วัดโภชนามารนะครับ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มจะเคลื่อนขบวนออกไปสู่ วัดชนะภูชนะมารแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ตัดไปชม ประเพณีหน้าวัดโพชนะมารเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนเสด็จขบวน องค์พระพุทธธรรมราชาก็จะได้เคลื่อนขบวนไปที่วัด วัดโพชนะมารแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเคลื่อนขบวนไปที่วัดโพชนะมารนะครับ
เรือเลยการครับ เรือเลยการอยู่ไหน เรือเลยการ ทำไหนเร็ว เรือเลยการ
สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักทุกท่าน มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นงานประเพณีหนึ่งเดียวใน
ศักดิ์สิทธิ์ขอทุกท่านประสบความ
โลกนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์
คิดสิ่งใดประสบ
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องชมกันอีกนะครับ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ACHILL Channel ครับ bye bye เจอกันคลิปหน้าเด้อ